เกิดปาฏิหาริย์พระอาทิตย์ทรงกรดกลางพิธีเบิกเนตรองค์ท้าวเวสสุวรรณวัดลำกระดาน เมื่อเวลา 10 นาฬิกาที่วัดลำกระดานถนนนิมิตรใหม่ แขวงเขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร ได้มีการจัดทำพิธีบวงสรวงเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ โดยมีพระครูปลัดอำพันธ์อมรธัมโมผู้ช่วยเจ้าอาวาสรักษาการแทน พระอาจารย์อ๋อ พร้อมด้วยประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสนางสาวพรทิพาสุพัฒนุกูล ผู้อำนวยการสถานีทีวีของฟ้าให้ทีวีช่อง 160 พระครูปลัดอำพันธ์ได้กล่าวถึงการจัดพิธีในวันนี้ว่าเมื่อปีที่แล้วเดือนธันวาคม 2564 ได้นั่งสมาธิและเกิดนิมิตฝันถึงเหล่าบรรดาเทวดามาบอกว่าท้าวเวสสุวรรณได้มาอยู่ที่วัดลำกระดานแล้วให้จัดสร้างองค์พระท้าวให้ด้วยจึงได้ทำพิธีวางศิลาฤกษ์ไว้เมื่อเดือนมีนาคม 2565 และเริ่มก่อสร้างเรื่อยมาขณะเดียวกันในวันนี้เป็นวันเกิดของอาตมาพอดีและถือเอาฤกษ์วันนี้ทำพิธีเพื่อปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปนอกจากนี้แล้วยังมีพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลเหรียญท้าวเวสสุวรรณและช่วงเย็นยังมีพิธีเททองหล่อท้าวเวสสุวรรณองค์ที่สองอีกด้วย ทางด้านนางสาวพรทิพาได้กล่าวถึงการมาร่วมเป็นประธานในพิธีในวันนี้เนื่องด้วยวัดอยู่ใกล้บ้านผูกพันกับพระที่ไปบิณฑบาตที่หน้าบ้านทุกเช้าและเป็นคนที่ชอบทำบุญช่วยเหลือคนยากจนไม่ว่าทางวัดจะขาดเหลืออะไรก็จะเข้ามาช่วยเหลือโดยเฉพาะงานศพที่ไม่มีญาติที่ขาดกำลังทุนทรัพย์เราก็จะช่วยทั้งหมด ผู้สื่อข่าวยังรายงานอีกว่าขณะที่ช่วงเช้าที่กำลังทำพิธีได้เกิดปาฏิหาริย์พระอาทิตย์ทรงกรดขึ้นบนฟ้าท่ามกลางประชาชนที่เข้ามาร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมากต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาพร้อมกับใช้โทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูปกันไว้เป็นที่ระลึกถึงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้อีกด้วย News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน
สัมพันนังโภชนานังสาลินังสกังวรังอาคาฉันตุปริปุชันตุสาพพาหิพายะสุขายะนะมัตถุ โยมครับจุดธูปทุกคนเลยนะเพื่อเป็นสิริมงคล เจริญพรก็ขอต้อนรับนะท่านยงยุทธมั่นบัวชาตินายกเทศมนตรี อำเภอลำลูกกาครับ จุดและเจ้าหน้าที่เอาธูปออก ก็ขอความขอบใจนะเดี๋ยวอีกสักครู่จุดเทียนจะรอบตามกันนำ ก็ขอความขอบใจทุกคนนะสาธุสาธุ